สวัสดีครับ กลับมาพบกับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพืชที่เอ่อหลายคนอาจจะคุ้นเคย หรืออาจจะมองข้ามไป คิดว่าเป็นแค่วัชพืชริมทาง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมีคุณค่าซ่อนอยู่เยอะเลย นั่นก็คือผักโขมไทยครับ หรือที่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ เรียกว่าผักมหัด
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จากบทความผักโขมไทย ยอดอาหารและยาบำรุงสุขภาพเนี่ย วันนี้เราจะมาดูกันว่าเอ่อพืชพื้นบ้านที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มันมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตั้งแต่เอ่อรูปร่างหน้าตา การเอาไปใช้จนถึงประโยชน์หรือว่าข้อควรระวังต่างๆ ค่ะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เจ้าผักมาหัด หรือชื่อวิทยาศาสตร์ Amaranthus virilis Linn เนี่ย เอ่อ ลักษณะมันเป็นยังไงล่ะครับ
ค่ะ คือมันเป็นพืชล้มลุกนะคะ อายุแค่ปีเดียว ต้นก็ไม่ได้สูงมากค่ะ บางทีก็เลี้ยวๆไปตามดิน แต่ถ้าดินดีๆ ก็ตั้งตรงขึ้นมาได้ ลำต้นจะออกเขียวๆ อมม่วงนิดๆ ส่วนใบก็เป็นรูปไข่หรือคล้ายๆ รูปโล่ ขอบเรียบๆเลยค่ะ ดอกเล็กๆ เป็นช่อสีเขียวๆ หรือน้ำตาลๆค่ะเอ่อหาเจอได้ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ฟังดูธรรมดามากเลยนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือ มันดูธรรมดาแต่กลับอึดทนมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดเด่นจริง ๆ ของมันเลย คือความทนทานค่ะ มันโตได้ในดินแทบจะทุกแบบเลยนะคะ ทนแล้งก็ได้ ทนน้ำท่วมขังก็พอไหว ทนคนเหยียบย่ำก็ยังรอดค่ะ แล้วที่สำคัญคือ ยิ่งเด็ดยอดเนี่ย มันยิ่งแตกยอดใหม่เก่งมาก ก็เลยแพร่กระจายง่าย แบบว่าเมล็ดมันอาจจะติดไปกับสัตว์ ปุ๋ยคอกหรือว่าติดไปกับคนเรานี่แหละค่ะ
อือหือทนจริงนะครับเนี่ย แสดงว่าก็หาง่ายสิครับ แล้วเอ่อคนทั่วไปเขาเอามาทำอะไรกินกันบ้างครับ ถึงก็บอกว่าเป็นยอดอาหารเลย
ค่ะ หาง่ายจริงค่ะ ส่วนที่นิยมกินกันก็คือยอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆ บางทีหน้าฝนต้นอ่อนๆ เนี่ย ถอนมาทั้งรากอ่อนๆ ก็กินได้นะคะ รสชาติมันจะออกแบบว่าขมๆ นิดเดียว แล้วก็มีหวานปนมาหน่อยๆ ทำได้เยอะมากค่ะ ตั้งแต่แบบง่ายสุดๆ ก็ต้ม ลวก นึ่ง จิ้มน้ำพริกอะไรเลย หรือจะใส่ในแกงเลียงก็ช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารได้ดีค่ะ
ครับ หรือบางคนก็เอาไปผัดน้ำปลา ผัดไฟแดงคล้ายๆ ผัดผักบุ้งก็อร่อยดีครับ
อ๋อผัดแบบผัดบุ้งก็น่าอร่อยนะครับ แล้วมีเมนูไหนที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ แบบที่ดูน่าสนใจมากๆ มีค่ะ มีการพูดถึงเมนูที่แบบว่าประยุกต์ขึ้นมาหน่อย น่าสนใจดี เช่น เอาไปผัดกับไข่ ใส่เครื่องปรุงอย่างเอ่อกะปิเต้าเจี้ยว หมูสับ แล้วก็ใส่สมุนไพรอย่างข่า